โดน ไส้เดือนจะไปตกปลานะครับ ไส้เดือนเป็นไส้เดือน เอ เอฟ ของพี่บอลนะ ซื้อมาแล้วผมก็ เอามา ขังเลี้ยงไว้ต่อนะครับ เอาไว้ใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวสวยๆเลยนะฮะ แบ่งเอาไปใช้ได้นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้เขา ขยายพันธุ์ได้นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะไปตกปลา ที่เขื่อนป่าสักนะครับ ตกชิงหลิวนะฮะ จะใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนนะฮะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ขังไว้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับผม คลิปนี้ผมก็จะพามานั่งเล่นตกหลิวที่ เขื่อนป่าสักนะครับผม สภาพหมายวันนี้ก็ จะตกนะครับผม อันนี้ก็ เพิ่งเข้าหมายนะครับ นะครับสภาพหมาย ก็ไม่รู้ว่าจะ ตกได้นานแค่ไหนนะครับผม ก็ เราลองมาลุยดูกันนะฮะ หลิวที่ใช้ก็จะเป็นใช้สองคันนะครับวันนี้ ก็จะเป็นระยะสามหกกับตัวนี้น่าจะสามนิดๆนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมลุยกันเลย ตอนนี้ผมก็เซตอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นใช้เป็นไม้ตายนะครับผมทั้งสองคันเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นฮะไส้เดือน เอ เอฟ นะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราเกี่ยวเหยื่อ ลุยกันเลยนะ โอ้โห ปลาน้อยนะครับผม ปลาตัวแรกนะ เปิด หมายมาก็เป็นปลา น่าจะเป็นปลากระมังตัวเล็กนะครับ เล็กเกินนะฮะ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โดน มาแล้วครับ ปลากระมัง ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้ไซส์สวยขอเก็บนะครับ โดนนะครับ ปลากระมัง ตัว น้อยๆนะฮะ ตัวนี้ก็พอทอดได้นะครับ เก็บนะฮะ นี่นะครับผม โดนครับ ปลากระมังนะครับผม มาอีกแล้วนะฮะ นี่นะครับ ปลากระมังเขื่อนป่าสักนะครับ อื้อหือ <laughs> ปลาน้อยมาเล่นฮะ เกี่ยวท้องมาเลยนะครับ อื้อหือโดนครับ นี่น่าจะเป็นปลาสร้อยนกเขาหรือเปล่าฮะ มาแล้วนะครับผม ปลากระมัง ไซส์ไม่ใหญ่มากนะฮะ ตอนนี้สภาพหมายก็เริ่มจะค่ำแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองสู้ต่อสักแป๊บนึงนะครับ ก็โอเคนะครับนานาสำหรับคลิปนี้นะครับผมที่ ผมมา ตกชิงหลิวที่เขื่อนป่าสักนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ก็ เป็นปลากระมังกับปลา สร้อยนกเขานะฮะไม่กี่ตัวนะ ตัวนี้ปลากินไม่ค่อยดีนะครับผม ก็ ถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผมจะมาแก้มือใหม่นะครับ ที่เขื่อนป่าสักเช่นเคยนี้นะครับผม วันนี้มืดแล้วนะ ขอตัวกลับบ้านนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จะได้มาลุยหมายตกปลาให้นาได้ชมกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ